วันนี้ SPU Showcase ของเราจะพาไปรู้จักกับเด็ก SIM AGENCY มากความสามารถที่จะมาโชว์ของให้เราได้ดูว่าเด็กมีของมันเป็นยังไง พร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
ชื่อแพทเองนะคะ นางสาวอิสริยาบุญสร้างดำรงกุลค่ะ ก็เรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลปีที่สอง เป็นประธาน SIM Agency รุ่นที่หกค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มคำถามแรกกันเลย เพราะว่ามันอยู่ในกรุงเทพเลยอย่างแรกอยากเข้ากรุงเทพอะไรเงี้ยตอนแรกแต่ก่อนก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะแล้วก็เลื่อนไปเจอแบบว่า feed ใน Facebook มหาลัยนี้ขึ้นมาพอดีก็เลยแบบเออมันน่าสนใจก็เลยลองสมัครดูแล้วก็ตอนแรกลังเลระหว่าง ซี พี เอ กับ เอฟ บี แต่ทีเนี้ยภาพยนตร์อะคือเรายังไม่เคยแบบไม่เคยได้จับไม่เคยได้เรียนรู้คือยังไม่รู้เลยว่าแบบมันเรียนอะไรบ้างเลยอยากลองอยากทำอะไรเงี้ยแล้วส่วนตัวก็เป็นคนชอบแบบว่าชอบเขียนบทชอบจินตนาการอะไรอยู่แล้วก็เลยสมัครสาขานี้ค่ะ เปิดเทอมมาก็จะมีเรียนปรับพื้นฐานแล้วก็เรียนวิชาทั่วไปเลยที่เราเคยเจอกันอยู่แล้วพวกไทยสังคมคณิตพอเทอมสองปุ๊บมันก็จะมีการเรียนเข้าสู่เนื้อหามากขึ้นอย่างการออกกองการถ่าย เอ็ม วี การหาค่า F แล้วก็การตั้งค่ากล้องต่างๆแล้วก็จะมีสอนเกี่ยวกับการเอ่อทำ branding ด้วย วิชาที่หนูชอบเรียนก็จะเป็นวิชาการตลาดแล้วก็การสร้างแบรนด์เพราะว่าหนูเป็นคนชอบทำออนไลน์อยู่แล้วแล้วก็แบบว่าจะได้รู้จักการตีกลุ่มลูกค้าอะไรเงี้ยก็เลยชอบค่ะ มุมโปรดของหนูก็จะมีอยู่สองที่แล้วกันที่แรกเลยก็คือห้อง SIM Agency แล้วก็ที่สองก็คือห้องสมุดตึกสิบเอ็ดชั้นห้าเพราะมันมีที่นอนทุกคนแต่อย่าไปนอนกันเยอะนะเดี๋ยวไม่มีที่นอน จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระโรงเรียนชั้นสองจะบอกว่าส่วนตัวไม่ชอบก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่ทำให้หนูสามารถกินก๋วยเตี๋ยวได้ทุกวันไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ SIM Agency เนี่ยเปรียบเสมือนพื้นที่การจำลองสถานการณ์การทำงานในรูปแบบจริงเลยค่ะแล้วก็
เป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้กับนักศึกษาทุกคณะทุกสาขา
ตั้งแต่เป็นเฟรชชี่เลยเข้ามาค้นหาในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็พัฒนาศักยภาพและสามารถไปต่อยอดในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ เอาจริงๆตอนแรกหนูก็ไม่รู้จักหรอก <laughs> ไม่รู้จักเลยแต่ว่าตอนช่วงนั้นมันเปิดรับสมัครแล้วเพื่อนส่งมาให้แบบเฮ้ยเขามีเปิดรับสมัครแบบเกี่ยวกับ SIM Agency แต่ตอนนั้นก็ยังงงๆอยู่นะเฮ้ยมันคืออะไรแล้วทีนี้มันมีตำแหน่งให้เลือกไงแล้วคือเราอ่ะเป็นคนชอบแบบชอบคิดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เลยแบบสมัครมาเข้ามาเป็นครีเอทีฟแล้วสรุปก็ติดก็เลยเข้ามาอยู่ในซิมค่ะ สนุกดีค่ะเพราะว่าตัวเองเป็นคนชอบคิดอะเวลาอย่างสมมติง่ายๆเลยก็คืออย่างตอนฝันเงี้ยหนูก็ฝันยาวแล้วก็แบบฝันออกมาเป็นเรื่องเป็นราวเลยตื่นเช้ามาสามารถเอามาเขียนเป็นพล็อตหนังอะไรเงี้ยก็เลยสมัครตำแหน่งครีเอทีฟเข้ามาแล้วก็ตอนนี้คือมันสามารถแบบว่าเอาสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราจินตนาการตรงนั้นอะมาลงมือทำจริงๆแล้วก็ได้มีโอกาสในการแบบทำตำแหน่งอื่นๆด้วยทั้งแบบกำกับนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่าง มันก็มีสิ่งที่เป็นไปอย่างที่คิดเลยก็คือได้ทำงานจริงๆแน่แล้วก็ชอบตรงที่ว่าได้คอยแบบว่าฝึกพัฒนาศักยภาพตัวเองอยู่ตลอดเวลาค่ะแต่ว่ามันก็มีสิ่งที่ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลยก็คือไม่คิดว่าจะทำงานเยอะแล้วก็หนักมากขนาดนี้มากขึ้นทุกวันด้วยแล้วก็เรื่องสังคมตอนแรกคิดว่าสังคมจะแบบว่าคนทำงานนะเนอะมันจะแบบจริงจังกันแบบดุๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่คือชิลมาก ส่วนตัวหนูเองเนี่ยหนูก็อยู่ production ค่ะ production กับ staff เนี่ยก็จะเปิดรับสมัครเฉพาะเด็กคณะนิเทศศาสตร์เท่านั้น แล้วก็สามารถสมัครตั้งแต่เป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งเลย แต่ล่าสุดก็คือเพิ่งเปิดรับสมัคร SIM Agency รุ่นที่เจ็ดไปเนาะ ดังนั้นก็อยากให้พี่ๆน้องๆไปคอยติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook Fanpage SIM Agency by ซี เอ SPU ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้บนนี้นะคะ
สุดท้ายก็อยากบอกว่าทุกคนสามารถเข้ามาลองเรียนรู้ว่านอกจากสิ่งที่เราเลือกเรียนแล้วเนี่ยเรายังสามารถทำอย่างอื่นได้ด้วยเพราะว่าที่ SPU ของเรามีอะไรดีๆอีกมากมายให้ได้ลองเรียนรู้บอกเลยว่าไม่ว่าจะเรียนสาขาอะไรหรือว่าคณะอะไรก็สามารถเข้ามาเป็น SIM Agency ได้ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage SIM Agency by ซี เอ SPU
อ่ะสุดท้ายหนูก็ต้องขอขอบคุณ SIM Agency แล้วก็รวมถึงพี่ๆทุกคนด้วยค่ะที่เปิดโอกาสให้หนูได้เข้ามาลองทำงานตรงนี้ทำให้หนูเชื่อมั่นแล้วก็เห็นศักยภาพของตัวเองมากขึ้นพี่ๆทำให้หนูรู้สึกว่าเป็นเด็กปีหนึ่งที่โชคดีโชคดีพอได้ลองลงมือทำในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าเด็กอย่างตัวเองจะทำได้ไม่ว่าจะเป็นการจัดงานใหญ่ๆอย่างงานปฐมนิเทศที่ผ่านมาหรือว่างาน End Day Open House แล้วที่แรงที่สุดเลยก็คือ อี พี นี้หนูต้องมานั่งเขียนสคริปต์ให้ตัวเองแล้วก็สัมภาษณ์ตัวเองแล้วก็นั่งตรวจคลิปที่มีหน้าตัวเองแต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณโอกาสที่เข้ามาจริงๆค่ะวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าคอยติดตามกันว่าใครจะมา showcase ให้เราดูอีกบ๊ายบาย